พาดหัวข่าววันนี้ ราคาทองคำวันนี้ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แจ้งปรับราคาครั้งที่หนึ่ง บวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทครับ
มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี สอง ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel fanpage ครับ ทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านกราบสวัสดีครับ สวัสดีผม บ๊อบบี้ Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ บ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ